ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาทำโปรแกรมนะคะ ร่วมกับน้องๆนะคะ น้องคนไหนเอ่ยเดี๋ยวเรามาเจอกับแขกรับเชิญกันนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยมาแล้วเด็กๆ มาแล้วนะคะ น้องพีทน้องแพ็คนะคะ แล้วก็น้อง
น้ำน่านครับ
น้ำน่านครับผมนะคะพี่แพทพาเพลินค่ะ แล้วก็ช่อง
น้ำน่านรีวิวครับ
ไปกดติดตามกด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำเป็นยาระบายนะ ซึ่งอันนี้มนุษย์ก็กินได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนประกอบรู้ไหมนี่คืออะไรเหมือนดินเลยเด็กๆ มันคือน้ำตาลอ้อยนะครับ มันจะให้รสชาติที่หวาน ช้างจะชอบกินหวานนะคะ อ่าเราใส่เลย อันนี้เดี๋ยวพี่ให้น้ำน่านหนึ่งกำมือครับ อ่าใส่ไปเลย ใส่ตรงนี้ ส่วนอันนี้เป็นสมุนไพรที่เราจะใส่นะคะ อันนี้เราเรียกว่าไพลนะคะ ไพลเนี่ยจะมีฤทธิ์เย็นนะคะ ช่วยในการขับลม คนสวยหนึ่งกำมือค่ะ กำใหญ่ๆใส่เลย อ่าอีกกำหนึ่งลูกวัตถุดิบที่เราใส่เข้าไปนะคะไพลแล้วก็อันนี้คือเกลือนะคะ เกลือจะเป็นการทดแทนดินโป่งนะคะ ที่ช้างต้องไปกินในป่านะเพิ่มเพิ่มโซเดียมและให้เขาต้องการน้ำสามคนชูมือขึ้นผสมเลยลูกช่วยกันเลยมามานี่เลยลูกเราสามคนช่วยกันผสมเป็นเนื้อกันเดียวกันเลยนะ กิจกรรมนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองท่านใดนะคะ อยากพาลูกๆหลานๆน้องๆเด็ก ๆ อย่างนี้นะคะ มาทำกิจกรรมกับเรานะคะทำได้เลย การทำกิจกรรมอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นเด็กเล็กยิ่งเล็กเนี่ยเป็นการสร้างเสริมพัฒนาการนะคะในการฝึกกล้ามเนื้อของน้องเขาในการปั้นอย่างนี้นะคะ ดูดูเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยช่วยให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้ด้วย แล้วก็เพิ่มประสบการณ์ให้เด็ก ๆ ด้วยเพราะว่าเด็กต้องไปป้อนให้กับช้าง เราจะมาดูว่าน้องจะมีความกล้ามากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับแฟนคลับของน้องๆนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะทาง The Chang Channel นะคะ แฟนคลับของ The Chang Channel นะคะ ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องๆกันด้วยนะคะ ช่องจะขึ้นตรงนี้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  ให้ให้คนตัดต่อลำบาก <laughs> สร้างงานสร้างงานอ่าได้หรือยังคะเสร็จแล้วน้องปั้นเป็นก้อนกลมๆเลยลูกเป็นก้อนกลมๆหลายๆก้อน อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอันนี้เป็นยาระบายนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นอาหารที่เราเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นอาหารหลักให้เขาช่วยให้เขาอยู่ท้องนะคะก็คือเป็นข้าวเหนียวนะคะเราจะเอาข้าวเนี่ยมาแผ่แผ่นะคะ
ข้าวใบ
แล้วเราก็ใส่เกลือใส่เกลือแค่นี้พอนะลูกแค่นี้นะคะเกลือเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าจะช่วยในการเพิ่มโซเดียมให้เขาอยากกินน้ำแล้วข้าวเหนียวเนี่ยจะช่วยให้เขาอยู่ท้องได้นานขึ้นถ้าเกิดว่าเขาทานหญ้าตลอดเวลาเนี่ยการทานหญ้าเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะค่ะอ้าวทำเลย เรียบร้อยของพี่เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเอาเฮ้กันเร็วเฮ้กันเร็วเฮ้ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอาหารช้างที่เราทำในฝีมือของน้องๆนะคะทั้งสามคนในวันนี้นะคะประกอบไปด้วยนี่นะคะคือยาระบายนะคะของช้างก็คือมะขามคลุกนั่นเองนะคะส่วนอันนี้ก็คือข้าวเหนียวนะคะปั้นที่เราห่อเกลือข้างในไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆนะคะไปป้อนให้ช้างกันพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปกันเลยเย้ คุณผู้ชมคะนอกจากที่เราจะได้สร้างเสริมพัฒนาการให้แก่เด็กนะคะแล้วก็เนี่ยเราจะให้เด็กนะคะมาป้อนเองกับมือเลยนะคะราคาสามร้อยห้าสิบบาทเราจะรวมทั้งอาหารที่เด็กป้อนเด็กทำกับมือนะคะแล้วก็มีผลไม้ด้วยนะคะหนึ่งตะกร้านะคะรวมกันมาอย่างนี้เลยนะคะนี่นะคะนี่คือฝีมือของเด็กๆที่เข้ามาทำนะคะ นี่นะคะฝีมือของเด็กๆทุกคนนะคะช้างกินหมดเลยแสดงว่าอร่อยมาก อร่อยจริงๆนะคะหมดเกลี้ยงเลยนะคะติดต่อเข้ามาทำโปรแกรมนี้ได้นะคะเรียกว่าเป็นโปรแกรม feeding นะคะก็คือทำอาหารให้กับช้างนะคะแล้วก็มาแจกให้กับช้างอย่างนี้เลยเด็กได้ทำเองกับมือแล้วก็ป้อนให้เองกับมือนะคะเป็นการสร้างเสริมพัฒนาการยังไม่พอนะคะให้น้องรู้สึกว่าน้องเนี่ยรู้สึกภูมิใจเนาะที่เราทำเราทำอาหารแล้วช้างกินเขาช้างดีใจด้วยค่ะเราอิ่มใจช้างก็อิ่มท้องค่ะทำกิจกรรมนี้เป็นไงบ้างลูก
ออกเลยได้ไหม สนุก
สนุกดีเนาะ
รู้สึกเหมือนปั้นดิน
อ๋อเหมือนปั้นดินปั้นดินน้ำมันเหรอครับอ้าวน้องพีคน้องแพทล่ะคะเป็นไงบ้างครับโปรแกรมนี้
ทำอาหารให้ช้าง
อุ้ยได้ทักษะด้วยในการทำอาหารให้ช้างให้น้องๆทุกคนนะคะฝากช่องของตัวเองหน่อยฝากช่องเลยค่ะน้องน้ำน่านก่อนเลยลูก
ช่องน้ำน่านรีวิวครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
ช่องพีคแพทพาเพลินครับ
น้ำน่านรีวิวนะคะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะกดติดตาม The Chang Channel ให้เราด้วยนะคะกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้เราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เรานะคะในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะเราสัญญาว่าเราจะมามอบความสุขอย่างนี้ให้กับผู้ชมทุกคนอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและมากขึ้นเรื่อยๆมีอะไรติดตามในอนาคตนะคะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายให้น่าติดตามนะคะสามารถติดตามได้ที่ The Chang Channel ค่ะฝากกันด้วยนะคะเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย